อีกจุดหนึ่งขยับมาในพื้นที่ภาคกลางนะคะคุณผู้ชมมาดูกิจกรรมของเยาวชน กิจกรรมจากค่ายต้นกล้ามวกเหล็กเด็กรักป่าครั้งที่สามค่ะโดยทีมงานเครือข่ายป่าชุมชนตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะปักหมุดรายงานเข้ามาโดยคุณบอยค่ะ เป็นภาพกิจกรรมนี้นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาพาเด็กๆลงพื้นที่เรียนรู้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติก่อนที่จะมีการผลิตเป็นสารคดีหนังสั้นการ์ตูนอนิเมะนอกจากภาพความน่ารักของเด็กๆเรายังจะได้เห็นความสวยงามของเขาหินปูนและผืนป่าชุมชนตำบลมิตรภาพเป็นฉากหลังของเรื่องราวนะคะลองไปชมส่วนหนึ่งจากหนังสั้นเรื่องสามสัตว์ค่ะ
แต่ปางหลังยังมีเทวภูผาสถิตยังขุนเขาสูงเสียดฟ้า ยังมีปวงสรรพสัตว์อันเป็นมิตร หนึ่งวานรผู้ใกล้ชิดในแนวป่า กระต่ายน้อยคอยปกปักรักทารา และเจ้าหมาป่าท่องภูดูแลภัย จนวันหนึ่งจะเกิดเหตุมีเพศภัย มีมนุษย์ไฉไลเล่นทารา จึงวอนขอ ต่อเจ้าจอมเทวา โปรดสาปสันให้พวกข้าเป็นมนุษย์
ได้โปรดเถอะท่าน มนุษย์ช่างงามเหลือเกิน
ช่วยเสกพวกเราเป็นคนด้วยเถิด
เห็นแก่พวกเจ้าที่ช่วยข้าดูแลป่าไม้แห่งนี้ ข้าจะให้พรพวกเจ้า สมดังปรารถนา เออ
เจ้าลิงน้อยกับเพศเป็นชาวนา เจ้าหมาป่านักธุรกิจใหญ่ใจเหี้ยมโหด
งานเอาป่าคืนมา ไม่เอาโรงงาน เอาป่าคืนมา ไม่เอาโรงงาน เอาป่า
มึง ลุย
กระต่ายน้อยคอยปกป้อง ของอารัน
จะเห็นว่าจุดนี้ป่ายังสมบูรณ์จริงๆนะคะคุณผู้ชมมีรายงานว่าไปเจอกระทิงหมูป่าแล้วก็หมีหมาด้วยค่ะล่าสุดให้คุณผู้ชมชมภาพเป็นภาพที่กล้องดักถ่ายสัตว์จับภาพได้นะคะ เลียงผาสองแม่ลูกคู่นี้ค่ะคุณผู้ชม นี่คือสิ่งยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เป็นเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่น้องๆอยากจะอนุรักษ์เอาไว้นะคะส่วนเครือข่ายป่าชุมชนก็มีการประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าอยากจะพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์ค่ะเดี๋ยวรอติดตามในพื้นที่เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ